พระอาจารย์ใหญ่เนื้อขอมพันปีนะฮะ
มีตะกรุดเก่าๆเยอะ
สิบเก้าองค์ทำจากของมานี้เหลืออีกสององค์
ทั้ง ใช่
ลูกศิษย์เราต่างประเทศ
อันนี้มีหมูเอ่อหมูเต้าหู้
ฮะสาธุฮะลูกกินฮะลูกลูกมากินเลยนะอ่าขอให้ร่ำให้รวยนะฮะรวยพันล้านรวยโลหะครับ
โลหะจากเก่าจากไทยแล้วก็ของเขมร
นี่นะอย่างนี้นะ
ของไทยก็มีพวกตะกรุดเก่าๆของพระคณาจารย์
สร้างสร้างปีไหนครับอย่างนี้
โหปีหลายปีละ
เราเราคร่าวๆได้ไหม
ปีห้ากว่าอาจจะปีไม่ได้ว่าห้าเจ็ดหรือห้าแปดเลย
ประมาณห้าเจ็ดก็แล้วกันนะครับอ่าก็เกือบจะครบสิบปีแล้วครับทำไม่นานนานมากนะไปไปขอให้ท่านอ่านี่มีจานด้วย มีตอกโค้ดนะเนี่ย ลูกศิษย์สายเราขอของครูเลนต้องมีเนาะไปเป็นอาจารย์ของเราท่านเมตตาไหมครับค้าขายดีโชคลาภดีเด่นด้านไหนครับ
ต้องมีค่ะต้องมี โหล้างอาถรรพ์ทุกอย่างสะท้อนกลับ
ล้างอาถรรพ์ซ้อนกับครูขอขอตังค์ได้ไหมขอตังค์ได้ไหม
พอได้
ขอให้ร่ำรวยเป็นล้านนะรวยแบบอาจารย์นะ
แต่ ห้ามเกินกรรมเรา
เออ นี่คือนี่คือพระต้องเข้าใจต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ
ใช่ พระไม่ใช่
ไม่ใช่เทพไม่ใช่พายเทพเราต้องเข้าใจนะ
พายเทพ มีวลีว่าเมื่อถึงเวลาอะไรก็ช่วยจะไม่ได้
หลวงปู่โตชัดเลย
มาถึงเวลาแล้วก็อะไรก็ห้ามไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เอาเอาเอานี่หุ่นเล็กอย่างนี้พี่เสือ
เซเว่นเส้น
เออ <laughs> วันหลังต้องไปกินกันบ้างแล้ว
อืม
<laughs> นี่อาจารย์อาจารย์ยังกลับมาอย่างนั้น นี่นะ ก็คือทำนะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
ต้องมี
ก็ต้องมีเนาะ
ควรจะมี
ต้องมีนะล็อกเก็ตกับรูปหล่อแต่ว่ารูปหล่อมันหมดแล้วนะครับของท่านหมดแล้วนะ
รูปหล่องาช้างสร้างอีกสามองค์
รูปหล่องาช้างก็สร้างสามองค์นะครับแต่เรายังไม่ได้โชว์นะเดี๋ยววันหลังเราจะมาโชว์ให้ดูนะครับนะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือท่านอาจารย์ไทเกอร์ไทยแลนด์ของเรานะครับสองพันยี่สิบสามนะครับติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ